ไม้ใหญ่น้อยเดือนละดาษเป็นผัน รวมกันเป็นดงสูง หมู่กะยูงยางเสื้อ ยังมีเครือเขาเกลี้ยวเหลียวลงทางลุ่ม ผัดยังมีพุ่มน้อยๆทางพื้นจระจี ไม้หมู่นี้ถึงสิห่างไกลกัน ความสัมพันธ์มันมีก็อยู่นำกันได้ ฝูงหมู่ยูงยางไม้ใบหนาได้เป็นฮ่ม ให้หมู่ซุมหมู่น้อยทางพื้นได้ซุ่มเย็น พวกหมู่น้อยก็คือด้ามดังเดียวกัน ได้ร่วมกันปกคลุมให้ซุ่มเย็นทางเหง้า ให้รุกโขเฒ่ามาหันโตต้นใหญ่ ให้มีชีวิตอยู่ได้สบายบ้างดังเดียวกัน สังคมเฮานั้นก็คือด้ามดังเดียวกัน แม้นสิรวยหรือจนก็เพิ่งพากันได้ คือยังสาขาไม้ในไพรสณฑ์เป็นตัวอย่าง อาศัยธรรมพระพุทธเจ้าสมานเข้าวางกลาง แม้นสิทุกข์ยากฮ้าย เฮาผัดแม่นนามคน แม้นสิรวยหรือจนก็เพิ่งพากันไว้ คือดังเฮือคาแก้ง เกียนเห็นให้เกียนแก่ ลางเทื่อเฮือไปฮอดน้ำ เฮือสิได้ดอกแก่เกียน ญาติโยมเฮาเอ้ย ญาติโยมเฮาเอ้ย